แม่ทุกคน ต่างก็ห่วงและอยากให้ลูกมีความสุข แต่ความสุขที่ให้ได้นั้น บางทีก็มีไม่เท่ากัน บางคนมีมากก็ให้มาก บางคนมีน้อยก็ให้น้อย แม้บางครั้งของเหล่านั้นจะไม่มีความจำเป็นที่ต้องใช้ แต่แม่ก็อยากให้เราได้มีความสุขมากที่สุด แม้จะต้องแลกมาด้วยความเหนื่อย แม่ก็พร้อมที่จะทำให้ เพราะแม่ก็อยากให้เรามีความสุขมากที่สุด เท่าที่แม่จะหาให้ได้
ฮัลโหลครับแม่ อ๋อกินแล้วครับผม อ๋อ เงินที่โอนมานี่ได้นะ ครับผมขอบคุณครับ โอเครักแม่นะครับผม ครับสวัสดีครับ
แล้วคุณล่ะ เคยทำอะไรให้แม่มีความสุขบ้าง หรือคุณทำเพียงแค่บอกรักแม่ในวันแม่ ล้านคำพูดที่ยิ่งใหญ่ ไม่เท่าหนึ่งการกระทำที่รู้สึก